เดต Forza Turbo นะครับ หลังจากที่ขึ้นท่อเสร็จนะครับ ขึ้นท่อคือแก้หน้าแปลนใส่ wastegate นะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมก็จะกลับมาแล้วก็มา ถอดเพื่อที่จะเช็คประกอบใหม่นะครับ คือพวกท่อไอเสียพวกหน้าแปลนเนี่ย มันจะไม่พอดี 100% นะครับ มันจะมีจุดที่มันแบบ มันบังอากาศอยู่นะครับ อย่างเช่นหน้าแปลนถ้าหน้าแปลนอาจจะใหญ่ไอ้หน้าแปลนอาจจะเล็กกว่าท่อนิดนึงนะครับ มันทำให้ มีขั้นๆอยู่นะครับทำให้อากาศมันเดินไม่โฟนะครับ ผมก็เลยต้องมาเก็บ ตอนนี้เพิ่งเก็บเสร็จนะครับนี่ พวกด้านในนะครับ นี่นะครับ ผมต้องเอาเครื่องกอนะครับ ให้มันเรียบ ให้มันเป็น slope นะครับเนี่ย เพราะตอนแรกหน้าแปลนมันเล็กกว่านะครับ มันทำให้ มันเป็นแบบเหมือนขั้นบันไดนะครับ ตอนนี้มันก็จะ slope มากขึ้นนะครับ ก็ทำให้อากาศ flow มากขึ้นนะครับ ทุกส่วนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรู wastegate แยกนะครับ นี่ตัวนี้ ใส่ด้วยกัน อันนี้ผมก็นี่นะครับ มันจะมีรอยเชื่อมที่เป็นนูนๆ ผมก็ กอออกหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนเทอร์โบนี่ก็ ตอนที่เราประกอบไปเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันตรงไหมนะครับ เราไม่รู้ว่าไอ้ท่อตรงนี้มันตรงไหม แต่ที่ผมวัดคือมันตรง แต่ว่าเผื่อมันอาจจะเฉียงนิดนึง แล้วก็นั่นแหละเผื่อมันจะเฉียงนิดนึง ผมก็เลยต้องทำมันนะให้มันแบบบานออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่ตอนถ้าลมมันชนแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ร้อนเกินนะครับ มันจะได้ slope เข้าโครงหลังได้นะครับ ให้เข้าโครงได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ประกอบท่อเข้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เทอร์โบหน้าแปลนอะไรใส่ประเก็นทากาวเรียบร้อยหมดนะครับ ตอนนี้คือพวกชุด header คือเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่เดินพวกท่ออินเตอร์นะครับ แค่นั้น นี่นะครับ ประเก็นใส่เรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น wastegate มีพื้นที่พอดีนะครับ เดี๋ยวอินเตอร์เราก็จะไว้ข้างรถนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เดินออกไป นี่นะครับ ถ้า wastegate กำลังสวยเลยนะครับ ปล่อยทิ้งลงพื้นนะครับ เสียงตอน wastegate เปิดน่าจะดังพอดีนะครับ นี่ครับผม เวลาผมทำ Forza Turbo นี่ มีความสุขมากเลยนะครับ รู้สึกแบบได้ทำในสิ่งที่ชอบนะครับ ถึงแม้บางทีมันก็น่าปวดหัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานแปลง มันเป็นงานแปลงแล้วแบบ ทุกๆอย่างบางทีมันเข้ากันไม่ได้เราก็ต้องมาปรับแก้นะครับ มีตำแหน่งสูงกำลังโอเคนะครับ เผาสายน้ำมันไหลกลับได้ง่าย ประมาณนี้ อันนี้ผมก็จะใส่ปากแตรนะครับ ไม่ได้ใส่กรอง รถซิ่งไม่ต้องกลัวฝุ่นเข้าพังหรอกครับ กลัวให้เครื่องมันรับไหวดีกว่า ฝุ่นเข้าอะนะมันพังในระยะยาวก็จริง แต่ว่าเครื่องที่เราทำแบบ โอเวอร์พิกัดขนาดเนี้ย โอ้โห มันคงจะอยู่ถึงจนกว่าฝุ่นจะกินแล้วนะ ใช่ไหมครับ เพราะรถเดิมๆดูดสดไล่ข้างลูก 80 อะไรอย่างเงี้ยเขายังดูดสดกันเลยนะครับ อันนี้เทอร์โบเราก็ต้องอยากให้มีประสิทธิภาพมากสุด แต่ประเด็นแล้วไม่ใช่อยู่ตรงนั้น เพราะว่าผมหาที่ใส่ไม่ได้นะ เพราะว่ามันดูดิมันชิดโครงเลยเห็นปะ พอมันชิดโครงเลยผมก็แบบ มันใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ได้ผมก็ใส่นะครับ จริงๆถ้าจะย้ายเทอร์โบไปฝั่งนี้มันก็ได้นะ แต่ว่ามันจะยากตรงเดินท่อ เดินท่อมันต้องเดินโค้งออกมาแล้วก็เข้าไป ผมไม่ชอบทรงนะครับ ผมชอบให้มันลงแบบนี้นะครับ มันก็มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผม นี่ก็รอ tuner มานะครับ นี่เป็นกล่องที่เราใช้นะครับ ตัว 10 Max 2 Plus V3 เดี๋ยวไปชมอีกทีตอนขึ้นไดโน่นะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็รถขึ้นไดโน่เรียบร้อยนะครับ เซตรถแล้วก็ใส่ ออกซิเจนให้ตัววัด AF นะครับ เป็นแบบ vacuum นะครับ เข้ากับปลายท่อเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รอ อัปเดตซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์อยู่นะครับ นี่ ช่วงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญแล้วก็ที่แบบเขาเรียกว่า น่าลุ้นที่สุดนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ตอบว่ารถที่เราทำมาเนี่ยมัน perfect ไหมเทอร์โบมันโอเคไหมเครื่องมันได้ไหม แล้วก็ที่สำคัญมันรับไหวไหมนะครับสำหรับบูทที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับผมก็ติดตามชมกันได้ครับ จูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เกิดอะไรขึ้นบนไดโน่บ้างแล้วคันนี้ถึงเป้าแรงม้าที่ผมตั้งไว้ไหมคือ 100 แรงม้า แล้วก็มีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือผมเท้าความก่อนว่าเครื่องตัวนี้ผมประกอบไปน่าจะเกือบปีกว่าได้แล้วอ่ะปี 2 ปีแล้วอ่ะ ประกอบไปแล้วแล้วตอนนั้นนะผมใช้เทอร์โบ D-Max 1.9 แล้วตอนนั้นคือมันปั่น boost ไม่ไหวครับ เพราะว่าเทอร์โบมันใหญ่ไปโบปาก 44 อ่ะ หลังจากนั้นจูนก็รู้สึก fail นะครับ ก็เลยหยุดไปเลยปีกว่าๆนะครับ จนตอนนี้ก็มา อัปเกรดเป็นเทอร์โบที่เล็กลงนะครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบ ball bearing นะครับ ผมก็ยัดเทอร์โบเข้าไปเทอร์โบลูกใหม่ระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยที่ผมไม่ได้รื้อเช็คเครื่องเลยนะครับ อันนี้คือ key สำคัญนะครับทำให้ผมพลาดครั้งใหญ่นะครับ เครื่องยนต์มีอาการวาล์วไอเสียยัน คือวาล์วไอเสียปิดไม่สนิทนะครับ ทั้ง 2 ตัวคือยันประมาณ 0.10 นะเท่ากับว่าเครื่องยนต์ที่ติดอยู่เนี่ยคือวาล์วมันปิดไม่สนิทนะครับทำให้กำลังอัดมันรั่วแบบมหาศาลนะ ทำให้แรงม้าผมมันน้อยมากๆนะครับ แล้วก็พอผมรื้อเครื่องมาจะตั้งวาล์วผมก็เลยรื้อจะเช็คฝาสูบเช็คอะไร สรุปว่าฝาสูบก็มีรอยร้าวนะครับ มีรอยร้าวผมก็เลยต้องแก้โดยการทำบ่าวาล์วใหม่นะครับ ก็เท่ากับว่าผมทั้งแก้ฝาสูบทำบ่าวาล์วใหม่ แล้วก็เปลี่ยนน็อตฝาสูบใหม่ แล้วก็แก้เรื่อง ที่วาล์วยันด้วยนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เครื่องยนต์ผมพร้อมมากๆแล้วนะครับ แล้วผมก็จะกลับไปไดโน่ใหม่เร็วๆนี้ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ Forza 300 Turbo 400cc นะครับ สวัสดีครับผมเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย